เรามาดูเดี๋ยววันนี้มีมีพัสดุอะไรบ้างนะ ก็จะมีเช็ดชู่สองห่อนะฮะมาดูกัน เป็นอะไรนะฮะ โอ้โอ้ พระปิดตาเงินล้านนะฮะสององค์นี้ต้องมีตัวเลขแน่นะฮะสองถึงสามแสนบาทนะฮะเดี๋ยวมาเจอกันนะฮะคุณพี่เดี๋ยวผมโทรหานะฮะ สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะฮะวันนี้จะมาแกะกล่องส่องพระแท้แจ้งราคาให้ FC ได้ทราบกันนะฮะก็ให้พี่ FC ส่งรูปมาเลยนะฮะส่งรูปมานะผมประเมินพระเนี่ยถ้ามีโอกาสแท้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็จะให้ส่งพระมานะฮะ พระมาถึงผมผมแกะดูนะฮะเป็นพระแท้นะฮะเตรียมตัว รอรับเงินได้เลยนะครับผมเรามาดูเดี๋ยววันนี้มีมีพัสดุอะไรบ้างนะซึ่งมี FC เนี่ยส่งมาเยอะผมแกะมาก่อนช่วงเช้าตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าทุ่มสี่สิบเอ็ดนะฮะผมทำงานทั้งวันนะฮะก็หมกมุ่นแต่เรื่องพระเครื่องนะฮะตอนเช้าก็ไปหาพระตกค่ำมาก็มาแกะพระนะฮะก็เป็นวิถีชีวิตของผมนั่นเองนะฮะอ่ะมาดูมาลุยต่อกล่องแรกกันดีกว่ามา คุณอะไรครับเนี่ยอ่ะคุณพิเชษนะฮะส่งมาจากนครราชสีมานะฮะมาแกะกันก่อนเลยนะฮะ นี่นะฮะ เป็นพระสมเด็จปกโพปีสองห้าหนึ่งแปดนะฮะโดยรวมเนี่ยพระเขาค่อนข้างคมชัดนะฮะ ดูจากเนื้อเขาน่าจะน่าจะแข็งๆกว่านิดนึงนะฮะ ก็มาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินนะฮะสภาพดีๆสวยๆเนี่ยขายกันองค์หนึ่งต้องมีประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น นะในเนื้อน้ำมันที่เป็นเนื้อโซนสีช็อกโกแลตนะฮะแต่สภาพนี้ก็อยู่ที่ราวๆ ห้าพัน บวกลบนะฮะสวยๆสภาพดีๆขึ้นไปก็จะได้สูงกว่านี้นะฮะเดี๋ยวลองดูคุณพี่เขาแล้วกันเดี๋ยวผมจะขอแกะดูนะฮะอ่ะแล้วติดต่อกลับไปนะฮะต่อไปนะฮะกล่องที่สองนะฮะ นี่นะครับ ส่งจากไหนมานะฮะชื่อคุณพิเชษเหมือนกันนะฮะแต่ไม่แน่ใจส่งที่ไหนมาอ่ะเดี๋ยวแกะเลยแล้วกัน พระผงกีบบัวเล็กเนื้อเกสรนะฮะพระรุ่นนี้สร้างจำนวน สองหมื่น กว่าองค์นะฮะก็จะมีบรรจุตะกรุดหนึ่งดอกทุกองค์นะฮะนี่ตะกรุดหนึ่งดอกนะฮะ องค์นี้เนี่ยพระเขาได้เนื้อเข้มดีนะเห็นไหมฮะ พระเขาได้เนื้อเข้มดีนะ เออ อ่ะเดี๋ยวขอตีกล้องดูหน้าตาแบบชัดเจนสักหนึ่งรอบนะฮะ ชัดนะ อืมอ่ะองค์นี้ได้เนื้อเข้มนะฮะบรรจุตะกรุดหนึ่งดอกนะขอดูตะกรุดหน่อย เห็นไหมฮะตะกรุดหนึ่งดอกนะฮะ องค์นี้เป็นพระแท้นะฮะสวยๆเล่นกันเดี๋ยวนี้หมื่นบวกลบแล้วนะฮะองค์นี้สภาพโดยรวมเนี่ยเป็นเนื้อเข้มถือว่าเรียบร้อยดีนะฮะเดี๋ยวผมติดต่อคุณพี่ไปนะฮะซึ่งผมบอกครับราคาที่ผมรับเช่าเนี่ยมีตั้งแต่ ห้าพัน หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมติดต่อไปนะฮะกล่องต่อไปนะฮะ คุณก้าวนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมแกะดูก่อน ก็จะมีเช็ดชู่สองห่อนะฮะอ่ะมาดูกัน เป็นอะไรนะฮะ โอ้โอ้ พระปิดตาเงินล้านนะฮะแหม องค์นี้คุ้นๆเหมือนเป็นพระเก่าเลยนะฮะคุณพี่ส่งมาขายคืนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะองค์นี้เป็นพระแท้นะครับคุ้นๆนะฮะเหมือนเป็นพระเก่าผมเลยนะ องค์นี้แท้แน่นอนนะฮะเป็นมีตลับเพชรหนึ่งใบนะฮะ พระปิดตาเงินล้านนะฮะ สวยๆเล่นกัน สองแสน บวกลบนะฮะเดี๋ยวองค์นี้ติดต่อคุณพี่ไปเดี๋ยวดูอีกองค์หนึ่งอะไรนะ โว้ ยันดวงเล็กเนื้อผงธูปนะฮะ โอเคเลยนะ ไม่แห่ตามหาอยู่พอดีเลยนะครับ พระปิดตายันดวงเล็กเนื้อผงธูปนะฮะ อ่ะเดี๋ยวขอตีกล้องดูหน่อยมาสภาพเป็นไง โอ้โอเคนะฮะนิ้วมือติดครบนะ นิ้วมือคมชัดเลยนะฮะเห็นไหมฮะ เม็ดเท้าอ่าติดชัดนะ สองฝั่งด้วยนะฮะ บรรจุตะกรุดหนึ่งดอกนะครับเห็นไหมฮะ โอเคเลยพระเรียบร้อยดีเลยนะฮะด้านหน้า ขอดูหลังหน่อย อ๋อกรอบพลาสติกเป็นรอยนะฮะไม่ใช่รอยองค์พระนะองค์นี้ได้พระเดิมนะฮะก็ สวยๆเล่นกันแสนบวกลบนะฮะเดี๋ยวดูว่าคุณพี่เขาจะปล่อยเท่าไหร่นะฮะ แต่องค์นี้เนี่ยแน่นอนนะฮะเป็นพระเก่าผมแน่นะฮะ สององค์นี้ต้องมีตัวเลขแน่นะฮะสองถึงสามแสนบาทนะฮะเดี๋ยวมาเจอกันนะฮะคุณพี่เดี๋ยวผมโทรหานะฮะ เรียบร้อยนะฮะสององค์นี้จบไป ต่อไปนะฮะกล่องที่สี่นะฮะนี่ กล่องนี้นะฮะส่งมาจากไหนคุณพี่ดีหลกนะฮะกทมนะฮะอ่ะแกะเลยละกันเป็นพระผงประจำวันเกิดเนื้อเกสรนะฮะจากรูปเป็นพระแท้นะโอเคเลย พระแท้ฮะสภาพโดยรวมโอเคเลยฮะก็ราคาเล่นหากันนะฮะผมรับเช่าเนี่ยตั้งแต่ ห้าพัน หกพัน นะถึง หนึ่งหมื่น บาทนะฮะก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยนะฮะต่อไปนะฮะกล่องสุดท้ายโอ้โห ทำไมเยอะจังนะฮะเดี๋ยวให้ดูก่อน นี่นะฮะเปิดมานี่เลยเป็นอย่างนี้เลยฮะ แต่ทางทีมงานเนี่ยเขาแกะให้แล้วหนึ่งรอบนะฮะเนื่องจากว่าปัจจุบันนะครับผมเนี่ยต้อง ให้ทีมงานเนี่ย แกะแล้วก็ติดกล้องวงจรปิดไว้นะฮะว่าแกะมาว่าพระเนี่ยกล่องนั้นมีอะไรบ้างนะครับเพราะจะได้เซฟนะฮะบางท่านส่งพระมาเนี่ยเราจะได้ทราบว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเคยเจอเคสที่ส่งพระมาแล้วไม่มีพระมานะฮะ ก็ถ้าเรามีกล้องวงจรปิดก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเซฟตัวเองได้นะฮะ อ่ะเรามาดูกล่องเล็กนี้ก่อนซึ่งกล่องเล็กนี้คืออะไรฮะ อ๋อเหรียญ เหรียญปีสองห้าหนึ่งสองนะเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเปรียบเสมือนเหรียญรุ่นสามของหลวงปู่โต๊ะนะฮะ เหรียญกลมเล็กนะฮะคือเป็นรุ่นเล็กที่สุดนะฮะ หลังยันนะ อ่ะเหรียญแบบนี้นะครับถ้ามีเส้น เส้นวิ่งแบบนี้บนพื้นเหรียญเนี่ยเป็นเส้นแนวตรงแบบเนี้ยโอกาสแท้สูงนะฮะเห็นไหมฮะมีเส้นวิ่งตรงๆอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูดีกว่า อ่าเห็นไหมฮะ เห็นไหม มีเส้นวิ่งๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะโอกาสแท้สูงเลยอ่ะเหรียญนี้นะครับเป็นพระแท้นะฮะ ต่อไปนะฮะเดี๋ยวมาดูองค์ต่อไป แม็กเล็กอ่าแม็กเล็กนะฮะแม็กเล็ก จริงๆแม็กเล็กเนี่ยผมโฟกัสเลยนะฮะจุดหลักเนี่ยคือดูโค้ดนะฮะก็จะดูโค้ดเป็นหลักนะฮะโค้ดจะอยู่ด้านบนนี่เห็นไหมฮะ เดี๋ยวตีกล้องดูโค้ด โอ้โค้ดคมชัดนะโค้ดนี่เป็นโค้ดตอกนะฮะถ้าคมแบบนี้พระแท้นะฮะ พระที่เราเช่าหากันเนี่ยองค์หนึ่งเนี่ยหลักหมื่นหลักแสนนะฮะเราจะมาใช้กล้องในราคาถูกๆไม่ได้นะฮะผมแนะนำกล้อง Nikon สิบ เอ็กซ์ นะฮะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์หรือว่าเป็นกล้องประจำตัวของผมนะฮะที่ผมเนี่ยจะติดไปนะฮะถ้าผมลืมกล้องหลักผมจะมี Nikon สิบ เอ็กซ์ เนี่ยใช้ในการส่องและดูพระนะฮะก็จะไม่ใช่แค่ดูพระแท้กับพระเกนะฮะก็ยังดูเรื่องของพระอุดพระซ่อมนะฮะเห็นไหมฮะ ความคมชัดเนี่ย Nikon เขาดึงรายละเอียดขึ้นมาในตาเราเลยนะเห็นไหมฮะ บางท่านก็ถามผมว่าแล้วราคากล้องเท่าไหร่นะฮะกล้อง Nikon สิบ เอ็กซ์ นะฮะแบบนี้นะฮะปัจจุบันนะครับเปรียบเสมือนคล้ายตัวแทนจำหน่ายเลยก็ว่าได้นะฮะเพราะผมเนี่ยจะไปรับจากตัวแทนจำหน่ายของประเทศไทยเลยนะฮะซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นตัวหนึ่งเนี่ยตอนก่อนหน้านี้ราคา สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะฮะแต่วันนี้นะฮะผมมีอยู่สิบตัวนี่คือสิบตัวนี้สิบตัวเท่านั้นนะฮะผมจัดให้ FC นะฮะลดลดให้ไปเหลือ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ พระผงประจำวันเกิดนะฮะ องค์นี้เป็นพระแท้นะฮะ สวยๆจริงๆเนี่ยขายได้เป็นหมื่นนะ ผมเช่าอยู่ ห้า หกพัน เจ็ดพัน แล้วแต่สภาพความสวยนะฮะอ่ะมาต่อเลยนะฮะ ปิดตาใบโพนวโลหะนะฮะอ่ะพระรุ่นนี้เนี่ยเป็นพระ ฉีดเหวี่ยงนะเป็นการหล่อสมัยใหม่ก็จะดูเรื่องของความคมชัดนะฮะแล้วก็ดูเรื่องของคราบเบ้าที่เป็นคราบสีเหมือนปูนขาวนะฮะตีกล้องให้ดูแล้วกัน เห็นไหมฮะ วางโฟกัสวางกล้องดีๆนะครับมันโฟกัสจับเข้าตาเลยนะฮะเห็นไหมฮะ บางองค์นะฮะที่ผมสังเกตเนี่ยจะมีร่องรอยปูนขาวเห็นไหมฮะเห็นขาวๆไหมเป็นร่องรอยปูนขาวจากบล็อกนะฮะ องค์นี้เป็นพระแท้นะฮะก็พระองค์หนึ่งเล่นหากันราวๆองค์หมื่นบวกลบได้นะฮะ ต่อไปนะฮะองค์นี้เป็นสมเด็จปกโพปีหนึ่งแปดนะฮะ สมเด็จปกโพหนึ่งแปดเนี่ยราคาเล่นหากันพระไปเปื่อยเนี่ยหมื่นบวกลบนะฮะสวยๆเนื้อเข้มๆเนี่ยผมขายองค์หนึ่งสองถึงสามหมื่นเลยนะฮะแต่ต้องเข้มเป็นเนื้อสังขยานะฮะเดี๋ยวตีกล้องให้ดูแล้วกันนะฮะว่ากล้องตัวนี้นะครับมีความคมชัดมากแค่ไหนนะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ คมกริบเลยนะฮะ เห็นแม้แต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเห็นไหม พระรุ่นนี้นะฮะเราจะสังเกตเห็นเม็ดมวลสารเป็นเม็ดสีเหลืองๆด้วยนะ แต่องค์นี้เนี่ยด้านหลังไม่มีครับถ้ามีจะเห็นเลยเป็นเม็ดมวลสารเม็ดเหลืองๆติดอยู่นะฮะองค์นี้ไม่มีนะฮะ อ่ะเป็นพระแท้นะฮะต่อไปเหรียญไข่ปีหนึ่งแปดนะฮะเหรียญนี้ เหรียญนี้ข้างหลังเป็นพัดยศนะฮะ อืม ทำไมผิวเขาแปลกๆอย่างนี้ รุ่นนี้เนี่ยเป็นเนื้อทองแดงรมดำอะ รมดำมันเปิดอะแต่พอผมพลิกเหรียญไปปุ๊บมันเป็นผิวปีกแมลงทับเลยอะ รมดำเปิดพอพลิกปุ๊บเป็นผิวปีกแมลงทับเลยนะฮะ ผมว่าองค์นี้น่าจะทำผิวมานะ องค์นี้น่าจะทำผิวมาซึ่งมันมันมันแปลกนิดนึงนะฮะคือเขาไม่น่าจะวิ้งแบบนี้นะ อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมติดต่อเจ้าของไปแล้วกันเหรียญนี้เนี่ยมีทองด้วยนะฮะอาจจะต้องดูราคาก่อนว่าเท่าไหร่ แต่ผมว่านะฮะถ้ามีทองในราคาหมื่นบวกลบเนี่ยน่าจะซื้อได้นะฮะเอาไปแบ่งปัน FC นะฮะอ่ะวันนี้นะครับอย่างที่แจ้งไปนะฮะมีของดีมาแบ่งปันนะฮะนี่นะฮะกล้อง Nikon สิบ เอ็กซ์ นะฮะมีอยู่สิบตัวนะครับทักมาที่ ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม แปดเก้าแปดเก้า นะฮะก็ตัวละ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเป็นราคาโปรโมชั่นของเดือนนี้นะครับผมแล้วมีเพียงแค่สิบตัวเท่านั้นนะครับบางท่านบอกว่าอยากได้กล้องดีๆก็แนะนำผมก็ใช้อยู่ประจำนะฮะซึ่งผมจะติดไว้ที่รถทำให้ผมเนี่ยไม่พลาดที่จะเช่าพระในราคาหลักแสนหลักล้านนะฮะตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube นะฮะก็ฝากพี่ๆ FC เข้าไปกดติดตามนะฮะกด Subscribe นะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะฮะสำหรับวันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพต้องขออนุญาตล่ำลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม